คณะสงฆ์ของวัดพระธรรมกายในประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้และมองโกเลีย ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม เพื่อน้อมอุทิศบุญกุศลถวายแด่พระเดชพระคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์ อดีตกรรมการมหาเถรสมาคม อดีตเจ้าคณะใหญ่หนเหนือออนไลน์ผ่านระบบซูม โดยศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายโตเกียว พระครูสมุพรเทพญาณคุโณท่านประธานสงฆ์ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พระธนาวุฒิ ติสโร ได้จุดเทียนธูปหน้ารูปพระเดชพระคุณ พระวิสุทธิวงศาจารย์ค่ะ จากนั้นคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาทุกท่านได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย สาธุชนได้กล่าวคำอาราธนาศีลห้า พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ทุกรูปก็ได้สวดพระอภิธรรม บำเพ็ญกุศลแด่พระเดชพระคุณ พระวิสุทธิวงศาจารย์ ก่อนที่ผู้แทนสาธุชนแต่ละศูนย์สาขาจะได้ทอดผ้าบังสุกุล และถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมทั้งได้รวมใจปฏิบัติธรรมค่ะ เพื่อที่จะอุทิศ บุญกุศล และก็รำลึกถึงพระเดชพระคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์ และในโอกาสนี้นะคะก็ได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหายุทธนาปภาโส ในหัวข้อเรื่องความยาก 4 ประการ และอานิสงส์จากการฟังพระอภิธรรม ซึ่งในนามคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาและสาธุชนทุกท่านของวัดพระธรรมกายในประเทศญี่ปุ่นเกาหลีใต้และมองโกเลีย ก็ขอน้อมถวายความอาลัยนะคะแด่พระเดชพระคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์ด้วยความเคารพยิ่งค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับทุกท่านค่ะที่วัดพระธรรมกาย ประเทศญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็มองโกเลียนะคะ สาธุค่ะ